เต้นดิลูก ดีมเต้นเลยลูก อ่าดูดิ อ่าเต้นตามพ่อเร็ว เอาเต้นตามพ่อเร็วเอาเต้นตามพ่อเร็ว อ่าดู เอา เต้นลูกครับโอ้โหโอ้โห ลูกโอ้โหใส่เลยลูกใส่เลยลูก ใส่เลยลูก เร็ว แน่พ่อจำศีลนะนี่ <laughs> เอาดูดูดู
ใส่ตูด
ดู ดูเอ้ยเอ้ยอู้ เอ้ยใส่ลูกใส่ใส่ลูกใส่เร็วใส่เร็ว เอาดูดิดูเอา เอาซะเอาซะ เร็ว เอาเร็ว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  เอาละมาทางพ่อเลยทีนี้ เอ้ยมันจะเป็นรูลูก เก้าอี้มันเป็นรู
นั่นบ่อยแล้ว
อ่า โดดีดง โดดีดงอ่าชอบโดดีดงนี่ลูกชอบแนวนี้เหรอ อ่าได้เลย อ๋อที่มันเต้นมันเต้นตามเขานี่ เออ ถ้าพ่อเต้นเนี่ยก็จะหาว่าพ่อ ปัญญาอ่อนนะลูก <laughs> เดี๋ยว <laughs> ไหนลองชวนแม่มาเต้นดิเอา เอาชวนแม่ดิเอา เอาไปชวนไปชวนตาเตี้ยมาเต้นดิเอา
ตาสวนพวงเราไม่รู้ตาเรา
<laughs> เยพรชวนเยพรมาเต้น อ่ะ อ่ะ ไหนดูเต้นลูกเต้นเร็ว อ่าเอาเต้นลูกเต้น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 เร็ว เอาเต้นลูกเอาเร็ว อ้าวกล้าแสดงออกลูก คนเราต้องมีความสามารถนะสมัยนี้ถึงจะตัวรอดลูก เอาเร็วอ่ะสาวน้อยอ่ะ สาวน้อยของพ่อ เอาเลย กล้าในทางที่ถูกลูกพ่อจะไม่ปิดกั้นเลยนะการแสดงออกนี้ ใส่เลยลูก อ่า อ่าใส่เลยใส่เลย เออ <laughs> เนี่ย จ้า
เจอเจอเฮ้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 เจอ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 
<laughs> เอาละได้มาทางพ่อเลยมาละมือ ถูกใจพ่อเลยทีนี้ เอาละอย่างนี้สอนไม่ยากครับอย่างนี้สอนไม่ยากครับ พอใจมาแล้ว ใจมาแล้วเจ็ดหกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะได้หาเครื่องดนตรีมาให้ลูกแล้วอ่ะ จะพาเขาเล่นแล้วอ่ะ อ่า อ่าโดดีดงนะครับโดดีดงอ่าใส่เลยใส่เลยโดดีดงอ่ะเอาไปเลยไปเลยเนี่ยเอา เอาเลยเอาเลยดึกงึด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 เลยลูกงึดงึด งึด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 เลยลูก อืม อ่าไปเลยไปเลยเล่นเลยลูก อ่า นู่นเอายายมาเต้นด้วยลูก <laughs> ยายเอามาเต้นยายเดินเข้าครัวเลย <laughs> โดดีดงยายเต้นไม่ได้ลูกเห็นไหมนู่น <laughs> นู่นนะ เดี๋ยวยายจะมาเต้นโดดีดงด้วยนะ อ่ะยายจะมาโดดีดงด้วยเอามา เออโดดีดงโดดีดงอ่ะมา โอ้โห อืมอืม โอ้โห เออ อ่า เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก